When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home.
ในฐานะเป็นตัวแทนของฝ่ายหญิงก็ขอต้อนรับขบวนขันหมากนะครับที่จะมาร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกันวันนี้ก็เป็นวันสิริมงคลก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ได้เป็นทองแผ่นเดียวกันเพื่อความยั่งยืนของครอบครัวสองตระกูลตลอดไปครับ
And high up above or down below. When you're too in love to let it go. But if you never try, you'll never know just what you were.
วันนี้ขอมั่นน้องยุ เพื่อเป็นศรีสะใภ้กับ อาภิสัง ปิงวง เพื่อเป็นศรีสะใภ้นะฮะวันนี้ขอมาขอแล้ว
ครับก็ ยินดีที่ทางผู้ใหญ่นะครับทางเจ้าบ่าว ได้มาทำงานขอหมั้นในวันนี้ ทั้งคู่เนี่ยผมเห็นเขา คบหารักกันมาเนี่ยหลายปีแล้ว แล้วก็ เห็นว่ามีความเหมาะสมกันมาก คิดว่า ทั้งหลานทั้งสองเนี่ยจะสร้างครอบครัวเล็กๆครอบครัวใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะสืบทอดตระกูลทั้งสองตระกูลให้สืบเนื่องยั่งยืนต่อไปครับ
อ้าวบรรจงสวมอย่างรวดเร็วค่ะขอเสียงปรบมือให้
ใจมากนะคะเห็นลูกหลานอย่างนี้ปลื้มใจจริง
ให้ตัวเองมีความสุขตลอดไปถึงแก่
ไปสั่งไป
ให้ลูกบ่าวสาวมีความสุขความเจริญ
ได้กรุณานำคำพรต่างๆเหล่านี้
Something you cannot replace. Tears stream down your face and I tears stream down your face. I promise you I will learn from my mistakes.
ก็เคล็ดไม่ลับแล้วกันนะครับสำหรับแนะนำนิดๆหน่อยๆนะสำหรับหลานทั้งสอง เป็นเรื่องของ3ปิด1เปิดปิดแรกคือปิดตาคนละข้างอันที่สองก็ไม่ได้ยินนะครับบางเรื่องบางอย่าง อันที่สามคือปิดปากคนละครึ่งนะครับคือบางเรื่องบางอย่างก็อย่าไปพูด นะครับก็เก็บไว้บ้าง แล้วก็เปิดนะครับอยากจะให้หลานทั้งสองเปิดใจให้กว้าง ยอมรับและให้อภัยในความบกพร่องบ้างก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับในการ กอบกู้สร้างครอบครัวต่อไปแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว
Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you.